สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะ มารับชมขบวนรถยามค่ำคืนนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ ก็หลังจากปรับเวลาเดินรถกันใหม่นะ วันนี้ก็มาถ่ายเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีขบวนรถชานเมืองนะครับ ขบวนที่สามห้าหนึ่ง รถด่วนที่แปดสาม รถด่วนที่แปดห้า แล้วก็ รถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับ คลิปนี้เราน่าจะได้กันสักสี่ขบวนนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ ชานชาลายกสูงแล้วนะ วิ่งในทางใหม่เลยนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก่อนไปชมคลิปกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้สเตชันคนบ้ารถไฟด้วยนะ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยนะครับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ขบวนรถชานเมืองที่สามห้าหนึ่งนะ มาถึงที่ราชบุรีนะครับ ธนบุรีราชบุรีนะ เดี๋ยวเขาจอดในรางประธานเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะ หน้าสถานีอาคารหลังเก่านะครับ ก็เดี๋ยวเขามาจอดนะครับ แล้วก็จะถอดหัวไปนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาจอด ตั้งขบวนนะ เป็นขบวนที่สามห้าสองนะครับ จะออกตอนตีห้านะ กลับเข้าสู่ธนบุรีนะครับ ขบวนที่สามห้าหนึ่งนะครับ ก็ โดนปรับเวลาขบวนรถเหมือนกันนะ อ่า เวลาเดิมนะ แต่ก่อนนี้ออกประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านะครับ ตอนนี้เป็น สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะ เอาสตอมสี่สองศูนย์แปดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะทอดหัวนะ อ่าไปครับ เวลาใหม่นะครับออกจากธนบุรี สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับถึงปลายทางที่ ราชบุรีนะครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านะ แต่วันนี้ล่าช้านะครับยี่สิบหกนาทีนะ นี่ป้ายนี้นะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นตำนานแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะ อ่าเติบโตมากับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่ป้ายอันนี้อีกอันหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไป ในอนาคตนะครับบนชานชาลานี่ก็เดี๋ยวน่าจะมีการทำป้ายนะบอก สัญลักษณ์ของสถานีนะครับ ถอดหัวกลับมานะครับ ก็เดี๋ยว เดินหน้ามาต่อกับขบวนนะครับแล้วก็น่าจะ ถอยหลังออกกลับไปอีกนิดหนึ่งนะ อันนี้ยัง จอดอยู่ตรงทางข้ามนะครับ อีกสักครู่นี้รถด่วนที่แปดสามก็จะมาแล้วนะ สองทุ่มห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็มีการปรับเวลาขบวนรถนะครับสายใต้ทุกขบวนเลยนะครับ เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปนะครับก็ ก่อนจะเดินทางนะครับก็ลองเช็คเวลา ตารางการเดินรถของการรถไฟให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะตกรถนะครับหรือไม่ก็ <laughs> อาจจะต้องมานั่งรอนานนะ นี่ก็ใกล้จะปีใหม่ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อตั๋วล่วงหน้านะครับ อ่าน่าจะ สะดวกสบายนะ มาซื้อวันเดินทางไม่แน่ใจนะครับบางครั้งอาจจะ บางขบวนอาจจะเต็มก็ได้นะ ออกอีกทีนะครับตีห้าตรงนะครับ ตอนรุ่งเช้านะ จากราชบุรีไปธนบุรีนะครับ ไปครับเดี๋ยว ถอยหลังกลับไปหน่อยนะให้พ้นทางข้ามนะ ใกล้ไปหรือเปล่านะ อ่ะแค่นี้เลยนะครับ <laughs> วันก่อนเห็นจอดไกลนะครับออกไปนู่นเลยนะ บังหน้าสถานีเลยเปล่านะ นะครับเดี๋ยวเราไปรอชมขบวนรถด่วนที่แปดสิบสามกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะครับ อีกสักครู่ก็จะมาแล้วนะครับ อ่ามาแล้วนะครับรถด่วนที่แปดสิบสามนะกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนะครับมาถึงที่ราชบุรีนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสองสอง ผู้โดยสารเยอะหรือเปล่า อ๋อพอได้นะ ช้าสี่สิบแปดนะครับวันนี้
สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดลงก่อนและสัมภาระของท่านและโปรดใช้ถุงรองด้วยครับ
นี่ เนี่ยครับช่วงนี้นะที่ผมบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะจะค่อนข้างมืดนะครับ
ขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสาม
ก็เดี๋ยว
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ
เห็นว่าแจ้งไปแล้วนะครับว่าจะให้มีการติดไฟนะเพราะว่า ผู้โดยสารต้องยืนรอขบวนรถนะครับมันก็จะมืดเกินไปนะ ราชาสี่สิบแปดนะครับออกต้นทาง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที อ่าถึงปลายทางที่ สถานีตรังนะครับก็ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านะครับ ตู้เสบียงก็ยังไม่ปิดนะ ยังไม่มีโอกาสได้ใช้บริการสักทีนะตู้เสบียงนะ
ขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสามออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ออกเร็วเลย
สถานี
<laughs> อ่าเปิดหวีดปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ อืมผู้โดยสารนะ อ๋อไม่ใช่ครับผู้โดยสารเข้าใจผิดนะนึกว่าเป็นขบวนนี้นะครับรีบวิ่งมาใหญ่เลยครับ น่าจะเป็นคันหลังนะครับรถด่วนที่แปดห้านะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนะครับ นี่จริงๆอีกประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวรถด่วนแปดห้าก็มาแล้วนะ มาชมกันต่อนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบห้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราชนะกำลังจะเข้าจอดนะครับ ราชายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ โอ้โห โอ้ยขบวนนี้ไฟสว่างมากเลยนะ หมายเลขอะไรเอ่ย คี เอส วาย ห้าสองสี่หนึ่งนะครับ อ่าปรับเวลาใหม่นะครับเดินขบวนรถก่อนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะ อ่าได้เวลาแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็ขึ้นสินค้าอยู่นะครับ
ขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไป
รถด่วนแปดห้านะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ถึงปลายทางนครศรีธรรมราช วันพรุ่งนี้นะครับ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็ถึงเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะ ปกตินี่น่าจะถึงประมาณเที่ยงห้านาทีนะ ก็หวังว่ารถไฟนะครับอ่าเมื่อปรับทางคู่เรียบร้อยนะ จะทำเวลากันได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็ใช้ทางคู่นะครับเป็นทางการนะเป็นวันที่สองนะครับแล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนเวลานะครับใช้วันนี้เหมือนกันนะเป็นวันที่สองนะ ห้าทุ่มเจ็ดนาทีเลยนะครับรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดมาถึงนะ กรุงเทพอภิวัฒน์กันตังนะครับ นี่ช้าประมาณ เกือบห้าสิบนาทีแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะเป็นน้าต้อมนะครับ สี่หนึ่งสองสี่นะครับทำขบวน อ้าว <laughs> จอดไม่ถึงนะ จอดไม่ถึง สินค้านะสินค้ารออยู่นู่นเลยนะครับ จอดใกล้ไปหน่อยนะ ก็ช่วงนี้นะครับก็ปรับเวลาเดินรถ กันใหม่ๆนะครับบางทีขบวนรถน่าจะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะ ก็ล่าช้ากันเยอะอยู่ทุกขบวนเลยนะครับ ต้องให้เวลาการรถไฟสักนิดนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะที่ผมลงไปนะก็โอ้โหมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับมาด่า <laughs> ติทั้งผมนะนะติทั้งการรถไฟนะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เราก็นำเสนอนะเพื่อความบันเทิงนะครับความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงนะ แต่ก็ยังมี คนมือไวนะมือซนนะ <laughs> พยายามจะติให้ได้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เป็นเพราะอะไรนะ ก็ออกต้นทางนะครับประมาณ เออผมผมไม่ได้เช็คเวลาเลยนะแต่ที่จำได้คร่าวๆนะน่าจะประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถึงกันตังก็ช่วงประมาณ สิบนาฬิกานะของวันพรุ่งนี้นะครับ อ่าสินค้าเรียบร้อยนะครับ
ขบวนรถเร็วขบวนหนึ่งหกสี่ออกจากสถานีราชบุรีแล้ว และส่งผู้โดยสารที่สถานี
โอ้โล่งมากๆเลยนะ แล้วยิ่งออกเป็นคันสุดท้ายด้วยนะครับโอ้โห โล่งสุดๆเลยนะ โอ้โหเสียงนันต้อมนะ <laughs> ยิ่งเงียบๆยิ่งดังนะครับ ก็ส่งรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับเดินทางสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ